ครับกราบสวัสดียาม บ่ายๆครับ ครับเมื่อนี้ก็ มาถ่ายบรรยากาศเมืองนครพนมให้เบิ่งครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อครับเมื่อนี้ ครับตรงที่ผมถ่ายตรงไปนี่คือ ศาลจังหวัดนครพนมครับ ร้อยสามปีครับ ศาลจังหวัดนครพนมหลังเก่าครับนี่ครับ เป็นศาล จังหวัดนครพนมหลังเก่าเด้อครับเด้อ อายุร้อยสามปีแล้วครับอ๋อโธ ครับนี่ครับ ศาล จังหวัดนครพนมหลังเก่า ร้อยสามปีครับเพิ่นบูรณะไว้ครับ ครับ ครับมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละครับ เมื่อวานนี้โปร่งใส มื้อนี้เป็นอีละครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกอยู่ปล่อยๆครับผม ครับบรรยากาศ ไปผุดต้นหนาวครับ ฟ้าครึ้ม อากาศ ก็เริ่มเย็นแล้วครับ ลมหนาวซูนคิงไวๆแล้วครับผมครับ อากาศอยู่ ริมเขื่อน อยู่หน้าลานตะวันเบิกฟ้านะครับเด้อมื้อนี้ ครับบรรยากาศฝั่งโขงครับผม เป็นเรือครับ น่าจะเป็นเรือ คนทำมาหากิน นี่ครับ บรรยากาศริมเขื่อนนครพนมตอนนี้ครับ แถว ลานตะวันเบิกฟ้าครับเยื้องๆกับสถานีตำรวจครับผมครับ มีธงนะครับสถานีตำรวจนะครับเด้อ นี่ครับผม บรรยากาศกับฝนตกปล่อยๆนะครับฝนตกอยู่ได้ครับนี่ ตกเป็นเม็ดหูจักครับ นี่ครับ ที่ผมส่งไปคือเป็น ศาลจังหวัดนครพนมครับศาลหลังนี้ร้อยสามปีแล้วครับ ศาลจังหวัด หลังเก่าของจังหวัดนครพนมครับ อันนี้เพิ่นบูรณะไว้อาจจะเป็น พิพิธภัณฑ์หรือว่า เป็นที่เก่าโบราณครับอันนี้ก็ได้ ครับ ธรรมชาติสรรสร้างครับ ของเก่า เล่าความครับ ครับนี่ต้นมะกอกครับ ต้นมะกอกนี่นานนะครับเป็นมะกอก กอกตำใส่แจ่วนะครับ ครับบรรยากาศท้องฟ้าหลัวมีฝนตกนิดๆครับมื้อนี้เมื่อวานนี้ท้องฟ้าเปิดครับมื้อนี้ฝนตก เอาจัดไปครับน้ำคูงกัด บุกหลายแล้วครับลงหลายแล้ว ในเดือนสิบเอ็ดแล้วเนาะ เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวเต็มตัวแล้วครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าเย็นกระทบร้อนก็เป็นฝนแบบนี้แหละครับนี่ ครับ นี่ครับ ธรรมชาติสรรสร้าง นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศเมืองนครให้เบิ่งครับผม วันนี้วันที่สิบสามครับ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระเจ้าอยู่หัวครับของ รอเก้าครับวันนี้ครับ นี่ครับริมเขื่อนนครพนมครับอยู่ไก่พูนครับเรือไฟครับนี่ครับเรือไฟครับ จากสั้นจังหน่อยนะครับเด้อบ่มีตัวจับ เรือครับเรือไฟ ปีนี้เพิ่นสิชูนะครับเด้อไม่มีการประกวดครับ คือเป็นเรือไฟสู่ตามปกติครับ ไหลตาม ประเพณีฮิตโค้งประเพณีเคยเห็นมาแหละครับบ่มีเรือไฟ ประกวดครับปีนี้ไม่มีการแข่งเรือยาวไม่มีการประกวดไหลเรือไฟ ไม่มีร้านค้าต่างๆครับ ตามข่าวนะครับเด้อแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ อีกที่หนึ่งครับ ครับงานเทศกาลภาษาปีนี้ก็เริ่มวันที่สิบแปดถึงยี่สิบสองครับผมแบบ เว้นรักษาระยะห่างครับผม ครับ ครับไกลๆพูดลักไฟแดงคือ ท่าแขกแขวงคำม่วนครับเมืองท่าแขกครับตรง เดี๋ยวครับ จังหวัดนครพนมเฮาแหละครับ เจ้าก็พัฒนาไปไกลครับประเทศเพื่อนบ้านเราครับสปป.ลาว แต่ละประเทศแต่ละ นั่นก็พัฒนาไปไกลครับครับ ชมรีวิวทิวทัศน์ครับ ฝั่งโขงครับผม ภูเขาฝั่งสปป.ลาวครับเป็นรีวิวทิวทัศน์ฝั่งนครพนมครับเด้อ ครับ นี่ครับ เห็นบนภูเขาครับ นี่ครับผมเป็นภูเขาซ้อนซ้อนกันอยู่ครับ นี่ครับ ธรรมชาติสรรสร้างครับ ภูเขาซ้อนๆกันอยู่ครับ ครับผม แต่ภูเขาลูกนี้นี่ไปเมื่อเมืองนครพนมต้องเห็นครับนี่ ภูเขา ครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับเด้อคนนครพนมครับ YouTube ใหม่ก็ว่าได้ครับเพราะว่า ผมก็ เฮ็ด YouTube ไม่ได้นานนะครับแต่บ่ค่อยได้ลงคลิปครับเพิ่งมาลง คลิปลงเฮ็ด มาเรื่อยๆว่าง สี่ห้าเดือนหลังนี่แหละครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเนี่ยครับ คนนครพนมครับ ไกลๆพูดเป็นเกาะกลางเลยครับเด้อมีเกาะกลางครับ เป็นเกาะกลาง นี่ครับ นี่นะครับนี่นี่ เกาะกลาง เกาะกลางนี่ที่เป็นของสปป.ลาวหมดครับตาม ประวัติ เพิ่นเคยเล่ามาถ้ามีเกาะกลางจะเป็นของสปป.ลาวทั้งหมดเลยครับ ประวัติศาสตร์ ครับจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คนนครพนมครับ ครับ ไกลๆพุ่นคือทางจักรยานครับ ถนน วิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานครับ นี่ครับ ทางจักรยานรู้สึกว่าจะสุดเลยนะครับสุด พูดละไกลๆพูดละครับ ริมโขงตลอดแนวเลยครับ เป็นถนนจักรยานทางจักรยาน ครับนี่ครับ อันนี้ก็สิมีทางเว้นลงไป ริมโขงครับที่เป็น ทางแวกลงไปให้ นักปั่นปั่นไปครับจนฮอดพญาศรีสัตตนาคราชพุ่นละครับผม ก็เลยไปอีกจน พุ่นละ จนฮอดตำบลตะโคเป็นฮอดธาตุพุ่นครับน่าจะเป็นทางปั่นจักรยานต่อไปครับ เพราะว่าเพิ่นสร้างพัฒนาเฮ็ดทางให้อย่างไปเรื่อยๆนะครับ ตามริมโขงครับผม ครับ จะโบ ไอ้จะโบ ครับนี่เป็น ศาลจังหวัด นครพนมหลังเก่าครับผม ครับเยื้องๆไปเป็นสถานีตำรวจนะครับเด้อถัดไปก็เป็นไปรษณีย์ครับ ไปรษณีย์นครพนม ครับจังใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อคนนครพนมครับ กราบสวัสดีครับผม